ร้องกันเสียงดังเลยครับ แต่ผมมาใกล้ๆก็เสียงก็จะหายไป อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ที่นี่บ้านกลางพยอมครับ เมื่อไรจะได้กินเนาะอะโวคาโด เดี๋ยวต้องตัดแต่งกิ่งนะครับ ความจริงเสียดายมากนะครับ อยาก ให้เขา เติบโตเร็วๆ มีลูกไวๆ แต่ว่า เขาไม่ค่อยได้เจอแดดครับ งั้นปีนี้กินนี่แล้วกันครับ ลำไยปิงปองครับ อุดมสมบูรณ์จริงๆ มีความสุขทุกช่วงชีวิตครับ ทุกท่านครับ สวัสดีครับ